คนนะตอนนี้คนดูโอ้โหคนดูเพิ่มเยอะมากเลยนะครับคนดูเจ็ดร้อยคนเนี่ยนะครับเอ้หนึ่งพันเจ็ดร้อยคนเนี่ยนะครับต้องกดติดตามก่อนแล้วก็กดส่งข้อความมานะนะครับกดติดตามกดส่งข้อความก่อนนะครับมันจะเด้งขึ้นให้เลยนะครับตอนนี้คนทักมาแล้วดูนะดูนะดูนะนะครับดูคนทักมานะครับดูคนทักมานะครับเยอะมากนะครับคนทักแบบเยอะมากนะครับหนึ่งพันเจ็ดร้อยคนนะครับเดี๋ยวผมไล่ส่งให้ นะครับเดี๋ยวผมจะไล่ส่งให้จิรคนเลยเลขเจ้าสํานักนะครับ2ตัวนะครับสตัวเท่านั้นนะผมเน้นย้านะครับว่า2ตัวเท่านั้นนะครับคนไหนที่ทักมาแล้วนะครับผมจะไล่ส่งให้หมดเลยใครที่ทักเข้ามาในเพจแล้วนะนะครับเพราะว่าคนทักมาเยอะนะครับตัวต่อไปนะครับนี่นะครับเก้าสี่เก้าห้าใครชอบบ้างไหมนะครับ อยู่ในกลุ่มตลอดค่ะนะครับใครอยากได้เลขทักไปที่เพจเท่านั้นนะครับเพราะว่าเขาไม่ให้ผมเขียนให้นะครับเขาไม่ให้ผมเขียนให้นะนะครับเพราะฉะนั้นผมจะไล่ส่งเลยนะครับผมจะไล่ส่งให้ทีละคนเลยนะครับตอนนี้คนทักมาเยอะมากนะครับนะโทรศัพท์ผมน่าจะค้างแล้วดูคนทักมานะนะครับกดเข้าไปที่เพจผมก่อนนะกดติดตามแล้วกดส่งข้อความนะครับแล้วทักมาเลยทักมา1 7 0 0พัน็ร้อคนยิ่งดีนะครับผมจะได้ส่งให้ทุกคนเลยแล้วก็ผมจะได้แบบ ผมอยากให้ทุกท like ่านได้นะครับเพราะงวดที่แล้วเนี่ยเขาเข้านะครับงวดที่แล้วเนี่ยเขาฝันนะครับเขาฝันได้เลขสามตัวนะครับหางเดียวนะนะครับแล้วเขาไปหมุนเอานะครับไปหมุนเอาแล้วถูกด้วยนะครับงวดนี้เขาฝันเลขสองตัวมาสองหางนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะไล่ส่งให้นะครับไล่ส่งให้กับทุกคนเลยนะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านใครที่อยากได้เลขเจ้าสํานักใครที่มาใหม่นะครับพอทุกท่านทักมานะทักมาปุ๊บเนี่ยมันจะเด้งลายเข้ากลุ่มด้วยนะครับ สำหรับคนที่จะเข้ากลุ่มด้วยนะกดลิงก์นะครับได้เลยนะครับอ๋อนะครับเก้าสี่เก้าห้าแล้วก็เก้าหกนะครับสามตัวนี้เดี๋ยวผมเน้นให้หนึ่งพันแปดร้อยคนเป็นที่เรียบร้อยครับโอ้โหคนเข้ามาเยอะมากนะครับดูคนทักนะตอนนี้น่าจะประมาณห้าร้อยคน คนทักมาโอ้โหจากหนึ่นแปคนนะครับชอบชอบเกนะครับจาก1,800งนแปคนนะครับตอนนี้คนทักมาแล้วห้าร้อยคนนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามส่งให้นะนะครับส่งให้เร็วที่สุดนะครับอ่ะนี่ผมจะสอนนะครับถ้าทุกท่านดูไลฟ์สดอยู่นะนะครับสมมุติว่าทุกท่านดูไลฟ์สดอยู่แบบนี้นะครับนะครับสมมติว่าดูไลฟ์สดอยู่นะครับให้เลื่อนลงมานะครับแล้วเข้ามาที่เพจนะครับนี่ กดติดตามแล้วกดส่งข้อความเพจเลยนะครับกดติดตามแล้วกดส่งข้อความเพจเลยนะครับมันจะดิ้งไปเลยเดี๋ยวผมนะครับจะได้ส่งให้ทุกท่านโอเคเนาะนะครับตอนนี้คนทักมาเยอะมากนะครับนี่วิธีการเอาเข้าคืนนะครับก็แค่กดอันนี้นะครับมันก็จะกลับมาหน้าไหลสดแล้วนะครับตามนี้นะนะครับอ่ะถึงเวลาแล้วนะครับสวัสดีค่ะนะครับรอค่ะนะครับชอบก้าสีมากนะครับจริงๆผมอยากวงให้เลยนะ อ่ะเอาแบบนี้กผมวงให้เลยนะครับหนึ่งพันแปดร้อยคนนะครับผมวงให้เลยตัวเน้นนะครับเก้าสี่ตัวแรกนะใครไม่มีงบนะครับใครไม่มีงบนะครับให้เอาเม็ดเดียวของผมพอโอเคไหมนะครับเอาเม็ดเดียวของผมพอแต่ถ้าใครบอกว่ามันเยอะไปเอาเม็ดเดียวของผมแล้วรอเอาเลขเจ้าสํานักนะครับ เลขเจ้าสํานักเขาให้แค่สองตัวนะครับเนี่ยผมจะไล่ส่งให้ทุกคนที่ทักมานะครับผมซื้อรางวัลที่หนึ่งมาแล้วครับซื้อสไลร่ครับซื้อรางวัทงวนะลวที่หนึ่งนี่เดี๋ยวนะซื้อรางวัลที่หนึ่งนีต้องแสดงว่าต้องซื้อหกล้านใช่ไหมต้องซื้อหกล้านใช่ไหมครับมาใหม่ค่ะนะครับอย่าลืมกดติดตามเพจกดถูกใจไว้ด้วยนะนะครับคนทักมาเยอะมากนะครับผมอยากให้ทักหนึ่งพันแปดร้อยคนเลยนะนะครับ เพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยเขาเข้าจริงนะครับทั้งงวดนี้เข้าอีกนะทุกท่านครับหนึ่งพันแปดร้อยคนเนี่ยได้รับโชคกันทุกคนเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ผมจะดีใจมากๆนะผมบอกไว้ก่อนนะครับผมจะดีใจมากๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่อยากได้เลขเจ้าสํานักให้ทักข้อความมาที่เพจเท่านั้นตามนี้นะครับเม็ดเดียววันนี้นะครับเก้าสองนะครับ 9กแล้วก็492เอาแบบนี้เลยเน้น9ก้เม็ดเดียว92าสามตัว492นะครับไม่เยอะนะครับตามนี้พอนะนะครับใครอยากไปหาลอตเตอรี่ไว้นะครับเข้าไม่เป็นขาสอนหน่อยนะครับ ทักทักทักข้อความมานะครับต้องทักข้อความมาเท่านั้นนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับทักข้อความผิดมาแบบนี้นะครับเนี่ยคนทักมาเยอะมากนะครับมันจะเป็นรูปมมันจะเป็นรูปข้อความนะนะครับเฝ้าติดตามอยู่เดือดข่อาจารย์นะครับขอให้มานะครับงวดนี้นะฮะหนึ่งพันแปดร้อยคนดูนะครับทักเข้ามาเนี่ยนะครับมันจะได้เข้ากลุ่มด้วยนะนะครับผมจะผมส่งลิงก์ให้เข้ากลุ่มด้วยแล้วก็อ่าส่งเลขเจ้าสํานักให้ด้วยนะครับ งวดที่แล้วเนี่ยเขาฝันได้เลขสามตัวหางเดียวนะนะครับเข้าด้วยนะครับงวดนี้ก็น่าจะเข้าอีกนะผมว่านะครับเพราะเขาเข้ามาหลายงวดแล้วนะครับเข้ามาหลายงวดแล้วนะครับนะนะฮะผมให้แค่นี้นะครับตําไทยรูดวิ่งเก้านะครับผมคิดว่าน่าจะมาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับขออนุญาตเขียนไว้ก่อนนะครับผมคิดว่านะครับมั่นใจมากนะครับ ถ้าบวกลบหนึ่งแต้มไม่ต้องบวกลบนะเลขผมไม่ต้องบวกลบนะครับผมตรงๆเลยนะครับแต่ว่ากลับหน่อยก็ดีนะครับตัวเดียวกันกับที่ละเมอเลยค่ะอาจารย์นะครับหมายถึงใครละเมอครับละเมอเหมือนกันเลยเหรออู้แสดงว่าตรงกันเลนะถ้าละเมอเหมือนกันนะนะครับถ้าเหมือนกันี่แสดงว่าอืได้เรียกตัวเดียวกันเลยนะนะครับ สวัสดีครับสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับมาใหม่ค่ะนะครับมาใหม่อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสําหรับใครที่อยากได้เลขเจ้าสํานักนะครับให้ทักมาที่ข้อความเพจเลยนะครับผมแนะนําว่าให้ทักทุกคนนะครับเพราะเลขของเจ้าสํานักงวนที่แล้วเขาเข้านะครับแต่สําหรับผมนะครับผมให้เน้นเม็ดเดียวพอนะครับเม็ดเดียวตัวนี้พอนะครับใครสายรูดวิ่งนะครับรูดวิ่งตัวเดียวนะครับตามนี้นะครับ ใครทาไม่เป็นไหมเดี๋ยวผมสอนอีกรอบหนึ่งนะครับนะมีใครทําไม่เป็นไหมเดี๋ยวผมสอนอีกรอบหนึ่งนะครับโอ้คนทักมาเยอะมากนะนะครับเดี๋ยวผมไล่ส่งนะครับสําหรับใครที่ทักมาแล้วนะนะครับหนึ่งพันแปดร้อยเกือบสองพันคนเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมไล่ตอบเรื่อยๆนะเพราะว่าคนทักมาเยอะมากนะครับดูนะคนทักเข้ามาเรื่อยๆนะครับทักมาที่เพจเท่านั้นนะครับ ทักข้อความมาที่เพจเท่านั้นนะครับมันจะส่งลิงก์เข้ากลุ่มแบบนี้ให้เลยนะครับเนี่ยสมมุต,ติว่าเนี่ยขอเลขเจ้าสํานักครับเนี่ย네ผมก็จะบอกว่าเข้ากลุ่มลิงก์นี้ได้เลยนะครับเผื่อใครที่จะเข้ากลุ่มนะนะครับเผื่อใครที่จะเข้ากลุ่มเนี่ยผมจะส่งลิงก์ให้แต่ถ้าใครไม่เข้ากลุ่มเขาไม่ต้องกดลิงก์นะครับแต่ถ้าใครจะเข้ากลุ่มเนี่ยกดลิงก์ได้เลยนะครับส่วนเลขผมจะไล่ส่งให้ทุกคนเลยนะครับส่วนเลขเนี่ยผมจะไล่ส่งให้ทุกคนเลย เลขเจ้าสานักงวดที่แล้วเข้านะครับ